นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนผีตองเหลืองคนสุดท้าย บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ 18 ลาจาก การนั่งซากในคืนที่สองของเราไม่ปรากฏว่ามีไอ้ลายเข้ามาเลยจนรายเดียวตลอดคืนหมอกยังคงลงอากาศยังคงหนาวแต่ทั้งป่าเงียบสงัดปราศจากเสียงสัตว์ปราศจากเสียงแมลงซึ่งจะเป็นสัญญาณแต่ประการใด ฉะนั้นเมื่อรุ่งสว่างเราทั้งสามคนจึงออกสำรวจตรวจดูซากโคที่ตายและรอบๆบริเวณออกไปอีกครั้งด้วยเกรงว่ามันอาจจะมาป้วนเปี้ยนอยู่รอบนอกไม่กล้าเข้ากินก็ได้ แต่เมื่อไม่ปรากฏร่องรอยแต่ประการใดเราก็แน่ใจว่าผลงานในคืนก่อนของเราอาจจะทำให้ไอ้ลายที่ยังเหลืออยู่บ้างย้ายถิ่นที่อยู่ไปภูมิประเทศอื่นหมดแล้วก็ได้ เมื่อความแน่ใจอีกครั้งทั้งร้อยเอกเรืองยุทธนาตาเกิ้ลและข้าพเจ้า ช่วยกันออกสำรวจตรวจดูตามทางด่านที่เชิงเขาและในภูมิประเทศที่ห่างไกลออกไปตลอดเช้าวันนั้นก็ไม่พบร่องรอยใหม่ๆแต่ประการใดด้วยเหตุนี้เองจึงชวนกันกลับขึ้นไปที่หมู่บ้านขมุไฟและรายงานให้ศาสตราจารย์คานฟริกทราบตามนั้น งั้นผมจะได้ไปยืนยันกับตีกายอีกครั้งว่างานของเราเสร็จสิ้นแล้วและเขาควรจะกำหนดการเดินทางกลับให้เราได้ ศาสตราจารย์ชาวเยอรมันว่าแต่ถ้าเพื่อให้แน่ใจผมอยากจะขอให้ทิ้งซากโคทั้งสองไว้ที่นั่นอีกสัก 2-3 วันก่อนข้าพเจ้าว่าถ้าไม่ปรากฏว่ามีไอ้ลายลงกินอีกก็แสดงว่าที่เนี่ยปลอดภัยและมันจะไม่กลับมารบกวนอีกเลย ถึงมันจะกลับมาตาเกิลก็สอนวิธีปราบหรือว่าจับเสือเป็นให้คนพวกนี้ไว้กะเหรี่ยงชราว่ามันจะได้ใช้ป้องกันตัวและก่อวัวของมันอีกต่อไปแกจะทำอย่างไร ศาสตราจารย์คานฟริกถามคนพวกนี้ไม่มีปืนผาหน้าไม้สำหรับจะใช้ปราบไอ้ลาย ข้อนั้นเลยยังไม่สำคัญเท่ากับใจนายฝรั่งตะเกิลหัวเราะฟันขาวไอ้ปราบเสือน่ะปราบง่ายลำพังมือเปล่าตะเกิลจับใส่กรงมาดูเล่นเป็นขวัญตาเสียนักต่อนักแล้วแต่มันสำคัญที่ใจคนเราลงใจไม่ดีถึงจะมีปืนยิงช้างก็ทำอะไรไอ้ลายไม่ได้หรอก คานฟริกหันมามองตาร้อยเอกเรืองยุทธนาและข้าพเจ้าอย่างงงงันไม่เข้าใจ เกี่ยวหมายถึงการฆ่าเสือโดยจันห้าวหรือดักจับโดยจันนะครับ professor ข้าพเจ้าหัวเราะมันเป็นวิธีที่ชาวป่าเมืองเราใช้กันอยู่ทั่วๆไปแต่เกินชำนาญในวิธีเหล่านี้มามากเท่าๆกับใช้ปืนเหมือนกันครับ แต่นายเรื่องใจ คานฟริกยังไม่กระจ่างโอ้ข้อนั้นนายฝรั่งก็เห็นแล้วว่าตาเกิลยิงเสือตัวแรกที่เข้ามาจะฆ่าตีกาตายพวกขมุไฟยังตาเหลือกตาพองด้วยความกลัวแต่พอนายกตาเกิลได้มาอีก3ตัวคนพวกนั้นก็ค่อยกล้าขึ้นอีกคืนสุดท้ายที่จะมาพบนายทหารเรืองกันนายแล้วก็ตาเกิลฆ่าตายเสียเป็นเบื่อเท่านั้นมันหัวลอกกันกลุ่มลมเข้าไปแตะหัวถึงหางให้วุ่นไปหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิงถ้ามันไม่เชื่อว่าเสือเหล่านี้ไม่ใช่ผีไม่ใช่สางอะไรก็ต้องเชื่อเราละว่าเป็นลูกศิษย์เทวดาจริงเสือทำอะไรไม่ได้นี่แหละนายฝรั่งที่ตาเกิลจะประสิทธิ์ประสาทวิทยาลัยให้มันต่อไปพร้อมทั้งคาถากันไอ้ลายด้วย แล้วแกจะทำอย่างไรกับตัญญาศาสตราจารย์คานฟริกยิ้มละไมสีหน้าแจ่มใสขึ้นในตาก็วาวามไปด้วยความรู้สึก ตาเกิลนิ่งอยู่ครู่หนึ่งในตาทั้งคู่ก็ดูเลื่อนลอยไปตาเกิลเสียดายนางตัญญาแกพึมพำแต่ว่าตาเกิลเสียดายชีวิตตาเกิลมากกว่านางคนนั้นไม่ใช่แต่จะฆ่าเสือในหัวใจของผู้ชายอย่างเดียวมันจะฆ่าผู้ชายทุกคนที่มันอยู่กับเขานานไปด้วยตัญญาเหมาะสำหรับอยู่กับพวกมันต่อไปในชั้นเนี้ยมันอาจจะคิดว่านอกจากนายฝรั่งหรือว่าตาเกิลแล้วมันไม่ต้องการใครแต่นานไปมันก็คงจะรู้จักฆ่าเสือในหัวใจของพวกขมุไฟด้วยกันเองไว้เป็นธุระของตาเกิลเถอะตาเกิลจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ใน 2-3 วันต่อมานั้นเราออกไปสำรวจตรวจดูซากโคซึ่งเริ่มเน่าเละทุกวันแต่นอกจากรอยเม่นและหมูป่าตลอดจนอีเห็นซึ่งมาผสมรอยฉวยโอกาสแล้วไม่ปรากฏว่ามีรอยไอ้ลายมากล้ำกลายอีกเลยฉะนั้นเป็นการแน่นอนพอที่เราจะวางใจว่าเจ้าลายพาดกลอนที่เหลืออยู่ได้แตกฉานสั้นเซนไปสู่ที่อื่นจนหมดแล้ว ทุกๆวันและบางทีถึงกลางคืนเหมือนกันตาเกิ้ลคลุกอยู่ที่เพิงพักของตีกายหัวหน้าขโมไฟพยายามสอนให้เพื่อนลูกบ้านรู้จักและเข้าใจในการทำจันห้าวและจันตลอดจนการวางอาวุธเก่าแก่โบราณเหล่านั้นเพื่อใช้ป้องกันตัวและวัวควายอันเป็นอาหารซึ่งพวกเขาจะขาดเสียไม่ได้ต่อไป และทุกๆวันเมื่อกลับมาถึงที่พักของเรากะเหรี่ยงชราจะต้องรายงานให้พวกเราฟังถึงผลงานของแกว่าคืบหน้าไปประการใดบ้าง เกือบทุกครั้งเมื่อมีโอกาสอยู่ตามลำพังกับข้าพเจ้าแกจะเมียงเข้ามาด้วยสีหน้าและกิริยาเหมือนแมวขโมยพลางกระซิบกระซาบว่า วันนี้นางตันยาตาเกิลกะไอ้หนุ่มล่างยักษ์ลูกล้องหัวหน้าขมุไฟลงไปที่เชิงเขาด้วยกันมานายไปทำไมอ๋อสอนให้ไอ้หนุ่มนั่นรู้จัก ดักจันห้าวสินายแล้วเราก็ลงอาบน้ำกันในลำธารนางตัญญามันกวนตาเกินเลือกเกินไอ้หนุ่มนั่นมองตาเกินตาลุกเป็นไฟเชียว วันต่อมาตาเกิลแอบรายงานให้ข้าพเจ้าเป็นส่วนตัวอีกว่า วันนี้สอนวางจันตามทางด่านชักใยและก็บางไพรแล้วนางตัญญาลงอาบน้ำในลำธารก่อนตาเกิลบอกให้ไอ้หนุ่มนั่นตามลงไปทีแรกมันไม่กล้าถูกตาเกิลเอ็ดเข้าถึงเด็กตามไปเหมือนเด็กว่าง่ายอีกอึดใจใหญ่ๆต่อมาตาเกิลตามไปบ้างนางตัญญากำลังคุยกับไอ้หนุ่มนั่นไม่หันหน้ามามองตาเกิลเลยนาย เมื่อถึงวันที่3ซึ่งเป็นวันสุดท้ายตาเกิลแอบเข้ามารายงานว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยนายพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางได้แล้ว ข้าพเจ้าอดรนทนอยู่ไม่ได้จึงถามว่าแกต้องการอะไรของแกตาเกิลในการที่ทำแบบนั้นต้องการอะไร กะเหรี่ยงชราจ้องหน้าข้าพเจ้าอย่างงงๆตายแล้วนายตาเกิลคงไม่ยอมลำบากทรมานใจสิ้นดีในการที่เสียสละนางตัญญาให้ไอ้หนุ่มกระบือนั่นเป็นแน่ถ้ามันไม่จำเป็นแก่ความสะดวกในการออกเดินทางของเรา ข้าพเจ้าได้ฟังก็ถอนใจ ตั้งแต่คบกันมาก็เพิ่งเห็นแกสละผู้หญิงได้ครั้งนี้แหละตาเกิลแต่ถึงยังไงฉันก็ไม่ชอบวิธีของแกอยู่นั่นแหละเหมือนผึ้งเหมือนแมลงภู่แล้วจู่ๆนอกจากจะทิ้งเขาไปยังผลักไสไปให้คนอื่นแกไม่คิดบ้างเหรอว่ามันอาจจะเป็นความขมขื่นของตัญญาทำไมแกจะต้องใช้อุปเทเล่ห์กลอย่างนั้นทำไมแกไม่ปล่อยให้เขาเลือกผู้ชายที่เขาต้องการตามความสมัครใจของเขาเอง ถ้าปล่อยให้มันเลือกตามที่มันต้องการตาเกิลก็คงชวดไปกันนาย แกส่ายหน้าไปมาอย่างเศร้าๆตาเกิลบอกแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นเหมาะสำหรับพวกของมันไอ้ขมุไฟคนหนึ่งคนใดที่พอจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกันได้ตาเกิลรู้ว่าไอ้หนุ่มลูกร้องหัวหน้าคนนั้นจะคลองความรักมันไว้ได้นานท่านนายได้เห็นมันอย่างที่ตาเกิลเห็นวันนี้ปัญหาที่ว่าตาเกิลทำให้นางตัญญาผิดหวังหรือว่าเสียใจก็จะหมดไปคนผิดหวังจะไม่หัวเราะล้วนเหมือนเป็นบ้าจี้อย่างนั้นถ้ามันเสียใจก็คงจะไม่เกาะไอ้หนุ่มแจ ตาเกิลข้าพเจ้ามองแกตะลึงฉันคิดว่าแกน่ะเหมาะสำหรับจะเป็นตัวโกงกะเหรี่ยงชราได้ฟังก็หัวเราะฟันขาวโกงแบบเนี้ยไม่มีใครเสียหายหรอกนายไม่เป็นบาปทุกคนเป็นสุขทุกคนพอใจตาเกิลยังเป็นห่วงอยู่ก็แต่เรื่องนายทหารเรืองว่าจะทำยังไง ข้อนั้นนะฉันได้ลองไปพูดจากับคุณเรืองแล้วข้าพเจ้าอธิบายปัญหาระหว่างคุณเรืองกับสีฟ้ามันไม่ง่ายอย่างปัญหาระหว่างแกกับตัญญาแต่คุณเรืองก็รับรองกับฉันอย่างตรงไปตรงมาว่าแกไม่มีอะไรกับสีฟ้านอกจากความสงสารเท่านั้น ก็ไอเรื่องสงสารนี่แหละนายเป็นจุดอ่อนเหลือกเกินในหัวใจของผู้ชายกะเหรี่ยงชราพึมพำ คุณเรืองรู้ในข้อนั้นข้าพเจ้าว่าเขารู้ด้วยว่าขืนอยู่ในกันนานไปอะไรอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือว่าเอาไปในกรุงเทพเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ตกลงใจว่ากลับไปถึงน่านแล้วจะฝากสีฟ้าไว้กับคนที่คุ้นเคยกันพยายามให้แกได้รับการศึกษาเล่าเรียนให้เคยชินกับชีวิตในเมืองเขาจะพยายามถามข่าวและบางทีอาจจะขึ้นมาเยี่ยมบ้างเป็นครั้งคราวเพื่อดูว่าหัวใจของเขาและสีฟ้าจะอยู่ในสภาพเดิมหรือไม่ในกรณีของคุณเรืองกับสีฟ้าเวลาเป็นของสำคัญกว่าอะไรภายในปีหรือ2 ปีคุณเรืองก็คงจะตัดสินใจได้ว่าจะทำอย่างไรกับสีฟ้าต่อไป ตาเกิลได้ฟังก็หยุดนิ่งไปนานเมื่อแกเอ่ยขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ แม่หนูสีฟ้ากับนางตัญญาไม่เหมือนกัน ตาเกิลสงสารแม่หนูสีฟ้าก็เพราะแกช่วยตัวเองไม่ได้ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเสือในป่าหรือว่าเสือในเมืองตาเกิลไม่อยากปล่อยแกไว้ตามลำพังในป่าแต่ตาเกิลก็ไม่อยากเห็นแกแต่งกับนายทหารเรืองเพราะมันไม่เหมาะสมกันมันเหมือนกับย้ายต้นไม้ที่ฝังรากแก้วแล้วไปปลูกที่อื่นมีแต่จะเฉาเหี่ยวแห้งและก็ตายไปในที่สุดยังไงยังไงเสียสีฟ้าก็ลืมป่าไม่ได้ตาเกิลคิดว่าถึงนายทหารเรืองจะเอาไปให้เล่าเรียนอบรมที่นั่นแกก็คงอยู่ที่นั่นได้ไม่นานหรอก แต่ฉันก็คิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีเดียวที่เขาจะทำได้ข้าพเจ้าว่าหรือแกเห็นมีวิธีใดที่จะดีไปกว่านั้น กะเหรี่ยงชราสั่นศีรษะไปมาช้าๆไม่มีเลยนายนอกจากวิธีนั้นนั่นแหละตาเกิลเองอาจจะคิดมากไปก็ได้เมื่อสีฟ้าอยู่ที่นั่นนานไปแกอาจจะค่อยเคยชินและก็รู้จักรักชีวิตในเมืองแล้วต่อไปอาจได้แต่งงานกับนายทหารเรืองมีความสุขด้วยกัน แกนิ่งไปอีกนานในตาทั้งคู่ซึ่งเป็นประกายแจ่มใสหม่นหมองและเลื่อนลอยไปในที่สุดก็ถอนใจและเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ ปล่อยให้แล้วแต่โชคชะตาเถอะนายในโลกนี้ไม่เห็นมันจะมีอะไรแน่นอนสักอย่างเดียวแต่เพราะว่าเป็นคนชราตาเกิลก็อดคิดอย่างคนป่าไม่ได้ว่าสีฟ้าเป็นสมบัติของป่าแกไม่มีวันจะหนีมันไปไหนพ้น ผลของการเจรจาระหว่างศาสตราจารย์คานฟริกและตีกา ในวันต่อมาปรากฏเป็นที่น่าพอใจเมื่อการปราบเสือของเราให้หลักประกันในสวัสดิภาพแก่เขาในอนาคตได้การอยู่ของเราก็หมดความจำเป็นแก่เขาและพวกขมุไฟต่อไป เราควรจะไปขอบใจตันยาลูกสาวของเขาให้มากทีเดียวในข้อนี้ คานฟริกกล่าวเสริมขึ้นในตอนท้ายอะไรอะไรมันง่ายไปหมดก็เพราะเขาหรือบางทีเราควรจะขอบใจตาเกิลของเราที่บันดาลให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้นับแต่สอนให้ตัญญารู้จักว่าโลกนี้ไม่ใช่มีแต่ผู้ชายแต่ผมคนเดียวและการปราบเสืออาจจะกระทำได้ด้วยมือเปล่า พูดแล้วเขาก็หันไปหาตาเกิลหัวเราะด้วยเสียงอันดังข้าพเจ้าเชิมเรืองดูกะเหรี่ยงชราซึ่งยืนตีหน้าตายอยู่ข้างหลังแกไม่ได้เปลี่ยนสีหน้ากิริยาท่าทีเลยต่อวาจาสัพยอกเหล่านั้นแต่ท่านศาสตราจารย์คิดว่าเราควรจะเดินทางกลับกันเมื่อไหร่ร้อยเอกเรืองยุทธนาถามโอ้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ควรจะรอกันต่อไป คานฟริกถอนใจแวนดาเองก็บอกผมว่ายิ่งออกเดินทางไปได้วันนี้พรุ่งนี้ยิ่งดีเขาต้องการเห็นบ้านเก่าเพื่อนฝูงเก่าๆและญาติพี่น้องแต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือเขาต้องการให้ลูกคนแรกของเราเกิดในบ้านที่เขาเกิดเพราะฉะนั้นอย่างช้าผมคิดว่าเราจะออกเดินทางใน5 วันข้างหน้าเพื่อว่าจะได้ไม่เร่งร้อนนักในการเตรียมตัวของเราตีกายเขารับรองว่าจะให้คนของเขาไปส่งจนกว่าจะถึงหมู่บ้านสุดท้ายซึ่งเราจะว่าจ้างคนหาบหามต่อไปได้ลำพังตัวเราก็ไม่มีอะไรกันมากนักนอกจากย่ามหลังคนละใบแต่ฟิล์มภาพยนตร์ที่ถ่ายเอกสารที่ผมบันทึกตลอดจนตัวอย่างเครื่องใช้ของคนป่าเหล่านี้บรรจุลงในเข่งหรือฉลอมแล้วคงจะหลายใบทีเดียว ฉันคิดว่าบางอย่างเธอก็หยุมหยิมเกินไปควรจะทิ้งได้เพื่อให้การเดินทางเบาขึ้นแวนด้าขัดขึ้นแต่คานฟริกสั่นศีรษะ ฉันเสียใจที่ไม่เห็นพ้องกับเธอเขาบอกนี้เป็นการสำรวจค้นคว้าครั้งสำคัญที่สุดของเราแทบว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ก็ว่าได้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์แก่การเสนอรายงานหรือการถ่ายรูปประกอบหนังสือที่จะเขียนฉันจะขอเอาไปด้วยในการสำรวจเช่นนี้ไม่มีอะไรเลยจะหยุมหยิมเกินไป งานก็ตามใจเธอคะคานฉันไม่ขัดข้องภรรยาหัวเราะ ตลอด2 วันต่อมาเราช่วยกันบรรจุสรรพสิ่งของซึ่งเป็นสมบัติของสามีภรรยานักสำรวจเยอรมันซึ่งประกอบไปด้วยฟิล์มภาพยนตร์ที่ถ่ายแล้วหลายสิบม้วนสมุดบันทึกร่วม100 เล่ม และของใช้เบ็ดเตล็ดของชาวพื้นเมืองที่เขาได้ผ่านมาพบมาตอนหนึ่งตาเกิลหยิบกระจาสำหรับคนข้าวออกมาจากกระเป๋าสานของคานฟริกและก็หันมากระซิบกับข้าพเจ้า ไอ้อย่างเนี้ยที่บางกอกทมไปจะใส่เข่งให้มันหนักทำไมนายอ๋อไอ้นั่นแหละทำให้ฉันไม่มีวันลืมมันเลยตาเกินศาสตราจารย์คานฟริกหันมาหัวเราะเพราะวันหนึ่งอดโซโผเพเข้าไปที่หมู่บ้านหนึ่งเจ้าของบ้านซึ่งกำลังตั้งกระทะต้มเนื้ออยู่เขาร้องเชิญให้กินฉันก็กินไม่ได้จนคนหนึ่งเขาเอาไอ้นี่มาส่งให้จึงได้ใช้ตักสดมันเป็นน้ำซุปที่โอชาที่สุดในชีวิตของฉันและนั้นเป็นช้อนกะลาอันแรกที่ฉันพบในป่านี้ของแต่ละอย่างมีประวัติของมันสำหรับจะทำให้ฉันนึกถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดในป่านี้ฉะนั้นถ้ายังมีกำลังอยู่ฉันจะขอพยายามเอาติดตัวไปให้ได้ ตลอด5 วันนั้นเหมือนกันเราไม่ได้พบหน้าตัญญาหรือตีกาเลย จากตาเกิ้ลเรารับรายงานว่าหัวหน้าขมุไฟกำลังคลั่งอยู่กับบรรดาหนังเสือเหล่านั้นในการดูแลให้ลูกบ้านฟอกดูด่างและน้ำฝาดตามวิธีของชาวป่าจนกระทั่งตากแห้งและเอาไปปูพื้นจนเต็มไปหมดทั้งปาง ขณะเดียวกันปรากฏว่าตัญญาไม่ได้อยู่บ้านเลย ตาเกินไปตามหามันทีไรตีกายบอกว่าออกไปที่ห้วยเชิงเขาก็ไอ้หนุ่มนั่นทุกครั้งแกว่ามันกำลังเข้าใหม่ปลามันอีกไม่นานพอลูกเต็มบ้านมันก็คงมันตาเกินก็ยาย ในที่สุดวันสำคัญก็มาถึงวันซึ่งเรากำหนดออกเดินทางจากหมู่บ้านขมุไฟเพื่อกลับคืนสู่นาครธรรมที่เราจากมาข้าพเจ้าตื่นขึ้นแต่เช้าและออกไปนอกเพิงพักก็เลยเห็นศาสตราจารย์คานฟริกยืนอยู่ข้างกองไฟตอนหน้าแล้วร่างอันสูงตระหง่านของเขาตะคุ่มอยู่กลางกลุ่มหมอกเบาๆซึ่งไหลรินผ่านไปมาใบหน้าอันปกคลุมไปด้วยหนวดเคราปราศจากความรู้สึกเหมือนรูปสลักศิลาหรือนักรบโบราณแม้กระนั้นในตาทั้งคู่ของเขาก็บอกว่าเต็มไปด้วยความครุ่นคิดขณะที่หันมาหาข้าพเจ้าช้าๆผมต้องการดูต้องการรู้และหายใจเอากลิ่นไออากาศที่นี้ไปเป็นครั้งสุดท้ายเขาพึมพำพลางถอนใจมันแปลกไหมล่ะคุณศักดิ์ที่คนเราถูกกักตัวอยู่ที่หนึ่งที่ใดนานไปทุกคืนวันดิ้นรนแต่จะไปเสียให้พ้นแต่ครั้นคนเราได้รับโอกาสนั้นเข้าจริงก็เพียงแต่จะเสียดายและได้คิดว่าชีวิตก็เหมือนต้นไม้เมื่อฝังรากอยู่ที่ไหนนานเข้าความเคยชินจะทำให้คนเราไม่รู้สึกราวกับต้นไม้ถูกขุดรากไป ภูมิประเทศอย่างนี้ชีวิตอย่างนี้อาจจะเต็มไปด้วยความไม่สะดวกสบายร้อยแปดพันประการสำหรับแวนด้าเขาแต่สำหรับผู้ชายเราโดยเฉพาะผมซึ่งเคยอยู่แต่ในเมืองและชั่วชีวิตหายใจอยู่ในเรื่องของพวกชาวเหนือสมัยโบราณกุบไลคานแอตติลาและเอสไรเตอร์แฮกการ์ดอดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นชีวิตที่ผมปรารถนาถ้าไม่เป็นเพราะแวนด้าถ้าผมไม่มีข้อผูกพันทางครอบครัวแต่อย่างใดผมอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี้อีกต่อไปหรือแม้กระทั่งแต่งงานกับตันยาและเป็นหัวหน้าขโมไฟสืบต่อไปแทนตีกาย ข้าพเจ้าพยักหน้าช้าๆโดยไม่ได้โต้ตอบแต่ประการใดเพราะว่าในฐานที่เป็นผู้ชายอย่างเขาและรักชีวิตอิสระอย่างเขาหลายครั้งข้าพเจ้าเองก็เคยคิดอย่างนั้น เพียงแต่โลกนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลอีกต่อไปและงานในชีวิตของมนุษย์เราไม่ใช่มุ่งหมายที่จะให้แสวงหาความสุขเฉพาะแต่ส่วนตัวแต่ละชีวิตมีส่วนพัวพันซึ่งกันและกันเป็นลูกโซ่ไปมนุษย์เราจึงไม่สามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตโดดเดี่ยวตามที่ตนปรารถนาแต่ตามลำพังได้ สัญชาตญาณป่าดงพงไพรเป็นของประหลาดมันไม่อาจจะกำจัดหรือดัดแปลงให้แปรรูปไปได้ด้วยการศึกษาหรือวัฒนธรรมแต่อย่างใด ตลอดเวลามันอาจจะแฝงซึ้งอยู่ในอนุสติปีแล้วปีเล่าเพื่อคอยโอกาสที่จะแสดงตัวออกมาแต่อำนาจเดียวที่จะบังคับมันไว้ได้ก็คือกำลังใจของแต่ละคนและแต่ละรายไปเท่านั้น คานฟริกเป็นผู้ชายคนหนึ่งในจำนวนน้อยคนที่พยายามต่อสู้จนชนะมัน แวนด้าภรรยาที่เขารักประดุจดวงใจอาจจะเป็นพลังหนึ่งซึ่งมีส่วนช่วยเหลือในการต่อสู้ของเขาแต่ข้าพเจ้าก็อดคิดไม่ได้ว่ามันเกิดจากความรู้สึกผิดชอบของเขาเองมากกว่า เรายืนอยู่ด้วยกันอย่างเงียบๆเช่นนั้นโดยไม่ได้พูดจากันเลยจนกระทั่งท้องฟ้าสางและต่างคนต่างตื่นขึ้นหุงหาอาหารและเตรียมตัวสำหรับเดินทางอย่างกระปรี้กระเปร่า ตรงตามถ้อยคำที่เขาให้ไว้ตีกายพร้อมด้วยตัญญาพาชายฉกรรจ์ลูกบ้านขมุไฟที่จะไปส่งเรามาคอยอยู่ที่ลานหน้าเพิงพักตั้งแต่เช้าเขาแต่งกายด้วยหนังเสือโคร่งที่เรายิงให้หน้าตาเต็มไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสภาคภูมิยิ่งกว่าครั้งหนึ่งคราวใดที่เคยพบมา ทันใดที่เลยเห็นตาเกิ้ลเดินออกไปจากเพิงนั่นเองเขาก็จูงมือตันยาและลูกชายรองหัวหน้าเดินเข้ามาหา ตีกายดีใจที่ตาแก่หาผัวให้ตันยาเขาบอกด้วยเสียงร่าเริงแต่ไหนแต่ไรมาตันยามันไม่ชอบใครนอกจากพ่อนาคเราบอกเราหน่อยว่าแกทำยังไง ผู้หญิงกับผู้ชายเกิดมาเป็นของคู่กันตีกายกระเหรี่ยงชราตอบพลางยิงฟันขาวผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีทีแรกก็รักคนคนเดียวพอได้แล้วก็อยากได้อีกต่อไป ตีกายไม่เข้าใจตาแก่หมายถึงอะไร หัวหน้าขมูไฟโคลงศีรษะ ถามตัญญามันดีกว่ามั้งข้าเองไม่ได้เป็นแม่สื่อแม่ชักหรือใช้เวทมนต์คาถาอะไรข้าเพียงแต่ทำให้ตัญญามันเข้าใจว่าไอ้หนุ่มคนนั้นก็มันเหมาะสมที่จะเป็นผัวเมียกันต่อไปเท่านั้น ตาแก่นี่ไม่ธรรมดาเห็นหน้าแกแล้วข้าคิดถึงปู่เจ้าสมิงพลายตีกายหันมาหาศาสตราจารย์คานฟริกและแวนด้าด้วยสีหน้ายิ้มละไมพ่อนาขนและแม่นาขาวอยู่กับเรามานานจากกันครั้งนี้เหมือนกับญาติพี่น้องจากไปตีกายเสียดายที่พ่อนาขนและแม่นาขาวไม่ทิ้งเชื้อสายไว้สำหรับให้เราดูต่างหน้า พระเจ้าเราห้ามตีกายคานฟริกหัวเราะมิฉะนั้นเราก็คงจะไม่ขัดความประสงค์ของเจ้าแต่จะแปลกอะไรคิดถึงเราขึ้นมาเมื่อไรก็ดูหนังเสือเหล่านั้นมันจะเตือนใจให้เจ้าระลึกถึงคืนวันที่พวกเรามาอยู่ที่นี้และชีวิตใหม่ของพวกขโมไฟ และนั่นเป็นประโยคสุดท้ายที่คานฟริกเอ่ยแก่ผู้ที่ให้ทั้งที่พักและกักตัวเขาไว้ตลอดระยะ2 ปีหลัง ท่ามกลางแสงแดดอ่อนที่เริ่มฉายทะลุม่านหมอกลงมาขบวนของเราพร้อมด้วยลูกหาบขโมไฟจากหมู่บ้านนั้นมาอย่างแช่มช้าจนกระทั่งที่สุดร่างอันสูงตระหง่านในหนังเสือโคร่งของตีกายและตัญญาลูกสาวของเขาลับตาไปและเห็นแต่ควันไฟสีน้ำเงินอ่อนเท่านั้นลอยม้วนอยู่เหนือหน้าผาอันเป็นฉากหลังของหมู่บ้านนั้น ชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะเลี้ยวลงทางด่านไปสู่เชิงเขากะเหรี่ยงชราหยุดยืนอยู่กับที่หันมองไปรอบๆกายครั้นแล้วก็ถอนใจพึมพำว่า ตั้งแต่เกิดมาตาเกิลก็เพิ่งได้คิดคราวนี้เองนายว่าเสือในใจเนี่ยปราบให้ตายได้ยากยิ่งเสียฝ่าทศกัณฐ์ ข้าพเจ้าหันไปมองดูแกอย่างสงสัยพลางเอ่ยถามนั่นแกกำลังคิดถึงอะไรของแกตาเกิล ตาเกิลกำลังคิดถึงนางตัญญากะเหรี่ยงชราตอบผู้หญิงคนนั้นเกิดมาในสมัยรามเกียรติ์พลยักษ์พลลิงจะล้มตายกันมากกว่านางสีดาตาเกิลไม่เชื่อเลยว่าผู้ชายคนไหนได้รู้จักนางตัญญาแล้วจะลืมมันได้แม้แต่ แกตะแคงศีรษะไปทาง professor คานฟริกพลางกระซิบต่อมานายฝรั่ง ขณะนั้นคานฟริกกำลังยืนโอบสเอลแวนด้าภรรยาของเขาไว้หันกลับไปมองดูควันไฟกลุ่มนั้นเหมือนกันเพียงแต่ไม่มีใครบอกได้ว่าเวลานั้นเขากำลังคิดอะไรนอกจากสังเกตเห็นขากรรไกรของเขาขบกันนูนเป็นสันครั้นแล้วก็หันกลับอย่างกระทันหันจูงมือภรรยาเดินตามทางด่านลงไปสู่เชิงเขาอย่างรวดเร็ว ก็เป็นอันจบตอนผีตองเหลืองคนสุดท้าย และจะต่อด้วยวิมานฉิมพลีเป็นตอนต่อไป ขอได้รับความขอบพระคุณจากสองยามโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ